นะครับผมก็มาถึงบ้านแม่ครูเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวไหว้ปู่กับย่าก่อนเนาะนะครับ
จ้าลูกจุดธูปจุดเทียนก่อนเนาะโอ้
ครับจุดธูปจุดเทียนบอกปู่ย่าก่อน
ร้อนจนเทียนละลายนะ
โอ้
ดูว่าลูกเอ้ยความร้อนนะ
อืม
เอาเทียนใหม่ก่อน
ไม่อยากนึกภาพคุณยายนอนเลยไม่รู้คุณยาย้ท่านนอนยังไงเนาะ
โอ ยทรมานนะลูกเอ้ยร้อนมาก
นะครับผมร้อนมากเลยนะครับบ้านแม่ครูเนาะ
โอ้เทียนละลายเลยดูอะละลายไปกับ
ครับ
จาน
ร้อนจนเทียนละลายนะครับ แล้วโทรศัพท์แอดมินก็ร้อนนะครับท่านผู้ชม คิดดูดิ
โอ้ตื่นแล้วเด็กลูก
ตื่นแล้วใช่ไหมครับ
เอามาก่อนละมั้ง
ครับผมก็คือน้องอานนท์
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน
ครับ
ที่แรกว่าสิให้
ยายรับต่อนี่ รับต่อ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
เมื่อคืนตื่นตี 4ไง
อันนั้นเจ้า
เย้
น้องอานนท์หลานน้อยใช่ไหมครับเจ้าอานนท์นะครับแต่ว่าเห็นคุณแม่ว่าหยิบเลขธูปมาให้แล้ว
จ้า จ้าหยิบเลขธูปไปให้แล้วนี่
ค่ะ ไม่แน่อาจจะเป็น
ครับ
แม่เอาไว้ตรงนี้เลยเป็นเลข
เลขธูปก็ได้
เออ
ธูปท่านไข่ด้วยนะ
อืมค่ะ
อ๋อครับ
หยิบแล้วแม่ก็เอาไว้เลย
เนาะ ครับผม
ที่แรกว่าจะให้กำข้าวสารเขาก็เลยหลับเนาะลูกเนาะ
ครับไม่เป็นไร
ค่ะเอาเลขธูปก็ได้เนาะเพราะว่าเพิ่นก็หยิบให้เนาะค่ะ
เอาเลขธูป จ้าเขาหยิบให้แล้วจ้า
อืม
ลมมาจักหน่อยนึง
วันนี้มาตามโค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชม
อืม ครับ ก็เป็นแนวทางของแม่ครูลัดดาเนาะ ยังไงก็ไม่อยากให้ทิ้งหนีจากกันไปไหนนะครับ เอาแล้วตะเกียงหายไปไหนครับแม่ครู
ตะเกียงแม่ยกไว้ตรงนั้น
อ๋อมันต้องซื้อน้ำมันมาเติมใช่ไหมครับ
จ้า
บางทีเราไม่มีทุนทรัพย์ในการซื้อน้ำมันมาเติมก็ต้องใช้เงินหลายบาทเหมือนกันใช่ไหมครับแม่ครู
ค่ะลูกต้องเติมน้ำมันพืชเนาะ
อืมครับ
แม่ก็ไม่ได้ค่อยออกไปข้างนอกด้วยเนาะ
ครับผม
ยากหลานยากยาย
ครับ อ๋อ อืม เดี๋ยวหลังจากได้แนวทางของแม่ครูเสร็จเดี๋ยวจะพาไปดูคุณยายเนาะ ไปดูว่าท่านอยู่ยังไงเผื่อท่านผู้ชมอยากช่วยค่าแพมเพิร์สช่วยค่าน้ำค่าไฟแม่ครูเนาะเพราะว่าแดดร้อนมากนะครับสังกะสีเนี่ยอยู่ติดหัวนะครับ
ร้อนมาก บ่นว่าร้อนร้อนก็ทำยังไงเนาะก็
สังกะสีติดหัวใกล้มากเลย ครับคุณยายท่านก็บ่นว่าร้อนเนาะ ครับ
สาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอ้าวก็เป็นอย่างนั้นลูก
อ้าวทำไมมันตกสองรอบแล้วครับแม่ครู
เนาะ นี่ ทั้งที่จุดติดเลยเด็ลูกทั้งนั้นไม่เห็นเป็นไร
อ้าว
ไม่งงเลยลูก
จานมันเอียงหรือเปล่าคะเนี่ย
เออ
ไม่งงไม่พ่อลูกมันก็ติดอยู่ตรงนี้เนาะ
อืม
แล้วมันยังไง
ทำไมวันนี้แปลกๆเนาะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะริตวานะเมตังสเมตตาปะทันตาวิคิตจิตตาปริตังพนันตุสักขีกามิจรูเปสิริสิขะระตเตจันตลิเควิมาเนทีเปรักเทจคามเมตรุวนะคะเนเคหะวัตุหิเคเตภุมมาจยันตุเทวาทละทรวิสเมยขะคันทัพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวาจนังสาธโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโลอยัมปทันตาธรรมสวนกาโลอยัมปทันตาธรรมสวนกาโลอยัมปทันตา โอ้ยวันนี้ให้หลานน้อยกำข้าวสารเนาะ
ครับ
เพราะว่าเขาตื่นแล้วเนาะลูกเนาะ
อ๋อครับ
FC ก็ขอเยอะเรื่องหลานให้กำข้าวสารน่ะ
ครับ
พอดีเพิ่นตื่นเนาะเมื่อกี้มาถึงยังหลับอยู่นะคะ
ใช่จ้ะ
อืม
ท่านผู้ชม
พอตะเล็กพอเตะเทียนล้มเลยเนาะ
ครับ
เอามาเอามามามาฝั่งนี้ เทวดาเอากันนั้นเอ้ยโอ้ยเจ้าตุ้ยกระดับก่อนเอ้ยอย่าเลย ไปทัดทงนำคลังในชุในเรียกในประในเมียไม่จ้ะ
อืม
อย่างอาเป็นจงเฮงเอ้ยเอากันนั้น
สะดุดเลยอ่ะ
เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ปู่องค์ย่าพญานาคปู่ชีวกปู่แปดโศกปู่องค์ดำ
อืมใจ
สาธุสาธุสาธุเดี๋ยวเตรียมข้าวสารก่อนนะลูกเนาะแป๊บหนึ่ง
ครับ วันนี้ก็เป็นวันโกนเนาะนะครับก็คือ
จ้ะวันโกนก่อนวันพระนะลูกเนาะ
ครับก็คือจะให้เจ้าอานนท์เนี่ยกำข้าวสารให้พร้อมกับเลขธูปนะครับ
ลูกจนได้
จุดเลขธูปกับกำข้าวสารสองอย่างนะครับท่านผู้ชม
เลขธูปก็อยู่ตรงพานนี้นะคะท่านผู้ชม
เลขธูปเจ้าอานนท์จับไว้ให้แล้วนะครับที่เหลือก็คือกำข้าวสารนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับเพราะว่าท่านผู้ชมนี่ขอกันมาเยอะเนาะสำหรับแนวทางของหลานน้อยนะครับหลานของแม่ครูนะครับ
อะไร
ร้อนเนาะ
ลงนะลูก
กำอย่างเดียวเลยแม่นบ่คะแม่
จะกำอย่างเดียวเลยจ้ะ โอ้เขาอยากมาดูวะ
ถ้าดู
เขาตื่นมาไม่งอแงเลยนะ อยากมากำข้าวสารให้บ่ลูกอนุอยากออกช่องนี้
<laughs> เออ
ที่แรกนับอยู่เนาะค่ะเนาะ
รับอยู่ดูวะ
เออ เออ
อ่ะ
อืม
ปู่เอ้ยลูกหลานขอกำข้าวสารเนอะนี่ขันห้านะปู่เนอะ
กำข้าวสารให้ FC ให้ลุงใหม่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขันห้ารับนะปู่เนอะ
โอ้กำแล้วกำ
โอ้จะกำแล้วจะกำแล้ว
จะกำแล้วอ่ะลูกอ่ะกำมา
กำ
กำ
โอ
ลูกห้ลายเพจที่นี่
โอ้
โอ้โห
โอ้
โอ้
เอาแค่นี้แหละเนาะลูกเนาะ
ครับผมพอแล้วพอแล้ว
อ่ะลูกนับได้ไหมลูก
นับได้ครับ
โอ้กำใหญ่มากเลย
โอ้ กำเริ่มเลยครับผม
อยากมากำหายเลยแล้วก็มองหน้า
อยากกำแรงเนาะ ได้เลข3ตัวแน่นอนนะครับ
เลขสามตัวเยอะมากเลย กำใหญ่ด้วยนะเมื่อกี้นี่ กำใหญ่ด้วยนะ เห็นลุงนิวไหมลูก เห็นลุงไหม
เจ้าอานนท์เจ้าอานนท์ตื่นมากำข้าวสารให้
ดูช่องก่อนเร็ว
ตุจ้า
อาทุจ้า
ตุจ้าก่อนตุจ้า
สวัสดีครั บสวัสดีครับพ่อแม่ FC คร
อ่า ครั
บั
บ ให้เงินไว้กินนม ลุงให้เงินไว้กินนม
โอ้ยลุงไว้นมให้
อ่ะ ลุงให้เงินไว้กินนม
สวัสดีครับ
จ้าตุจ้า
ทุจ้าก่อนโอ้
ตุจ้า ตุจ้า
ทุจ้าทุจ้าก่อนอ่ะ
ฝากยายไว้
ฝากยายไว้เนอะ
ตุจ้า
ทุจ้าลุงช่วยทุจ้าหันไปหาลุงก่อนหันหาลุงก่อนทุจ้าดู
ตุจ้า มีค่าตัวด้วยกำข้าวสารมีค่าตัวด้วย
ค่าตัวแพงนั่นนี่
<laughs> โอ้
เอ้ยลุงให้ตัง
จะกำอย่างเดียวเลยเมื่อกี้เนี่ย
ลุงให้ตังกินขนม
ออกตัวไหนครับ
หวยออกหวยออก
เลขออกตัวไหนลูกเลขออกตัวไหนบอกลุงหน่อย
ออกเลขข้าวสารเลยบอกลุงเลย
เดี๋ยวได้ค่าตัวนะ
ใช่ได้ค่าตัว
เร็วออกตัวไหนบอกลุงหน่อยครับ
เยอะนะ นะลูกนะ
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
อะไรอ้วนท้วนสมบูรณ์
แปดเจ้าไหมแปดเจ้าไหม
เจ้าไหม
หรือตั้งไหนตัวไหน ตัวไหนครับแล้วเจ้าอานนท์น้องอานนท์
เหงื่อเข้าตายายเจ็บตา
แล้วก็หลานนี่หยิบเลขธูปไปให้ใช่ไหมครับแม่ครู
จ้าหยิบเลขธูปไปให้ด้วยเนี่ย
อืมครับ
ปกติไม่เคยไปเล่นกับไอ้นั่นธูปซองธูปนะ
ครับ
มันก็เลยเอาออกมาเอา
โอ้
แม่ก็เลยเอาไว้
ครับ ถ้างั้นเรามาไหนๆเรามาแล้ววันนี้เราก็จุดเป็นแนวทางเลยดีไหมครับแม่ครู
จ้าลูก
อืมครับผม เนาะในระหว่างที่นับข้าวสารเดี๋ยว
โอ้หลายเทลูกเอ้ย
เราก็ จุดเลขธูปกันเลยดีกว่าครับแม่ครูครับผมเนาะ
จุดเลขธูปเลยเนาะลูกเนาะไปพร้อมกันเลยใช้เวลาไป
ไปพร้อมกันกับกำข้าวสารเลยนะครับ
ค่ะ จุดเลขธูปก่อนเนาะ
วันนี้เจ้าอานนท์ดูสงบเสงี่ยมเรียบร้อย
จ้าสงบเสงี่ยมเรียบร้อย ปกติไม่สงบเสงี่ยมนะคะ
ครับ
วิ่งไล่จับทั้งวันนะถ้าไม่นอน
รอบก่อนนี้ดูเหมือน
เข้าแต่ป่า
ครับ อันนี้ก็เป็นเลขธูปที่เจ้าอานนท์หรือว่าหลานเนี่ย
เจ้าอานนท์หลานจับ
ครับหลานจับไว้ให้เนาะ
จ้า
ครับ หลานจับไว้ให้ก่อนที่แอดมินจะเดินทางมาถึงนะครับ
ธูปท่านไข่
ครับธูปท่านไข่ธูปกุมารไข่นะครับ
กุมารไข่ท่านไข่
ก็มีเลขกำข้าวสารของหลานน้อยนะครับเจ้าอานนท์นะครับ
สามตัวในวันที่6 เมษายน 2568 นี้ ได้อะไรปักเนื้อดอกหนอ ปักตรงนี้ อยู่ไหมเนาะ
ครับปากกับ เทียนน่าอยู่ไหมครับแม่ครู
เทียนโรดเลยลูก ตรงนี้เลยเนาะ
ฮะออกตัวไหนแล้ว
อยู่
ออกตัวไหน
ขอเนื้อปู่เอ้ยเลขธูปเลขข้าวสารก็ให้ออกนะเด้อ
ออกตัวไหน ครับ วันนั้นเจ้าอานนท์
วันที่1 เมษายน
ครับ เจ้าอานนท์กำฮะ
ออกอะไรลูก
โอ้
อะไร
อะไรออกอะไร
ออกอะไรลูก
ฮะ
ตัวไหนลูก
ออกตัวไหน
บอกมาสิ
บอกลุงหน่อยแล้ว
บอกลุงแล้ว
บอกลุง
หวยออกตัวไหน ไหน
ฮะ โอ้
ไหน
ไหนตรงไหน
ตัวไหนลูก
ตัวไหนครับ <chuckles> อือฮึ
โอ้ยืนโชว์
ทุกครั้ง
อันนั้นยืนโชว์กล้องเลย
ทุกครั้งเวลาเขาคึกคะนองนี่เขาจะบอกเองเลยใช่ไหมครับแม่ครู
บอกเองวิ่งไปวิ่งมา
เออเวลาวิ่งไปวิ่งมาก็บอกเองเลย
บอกเองเลย
อืม ครับอันนี้เพิ่งตื่นนอนจะเป็นแบบซึมๆนิดนึง
เพิ่งตื่นนอนจะ
แต่ว่าอยากจับข้าวสารมากเลยเดินขึ้นมานี่จะจับอย่างเดียวเลย
เดินมามันงอแงเลยจะจับข้าวสารให้เลย
อ้าว ตัวไหนครับบอกลุงหน่อยเร็ว
อันนู้จะกินน้ำเหรอลูก
กินน้ำเหรออ๋อ
จ้ะ โอ้ยอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย FC เนาะ
ครับ
ทำไงได้ตัวคนเดียว <laughs> อันใจอันกว่า อ่ะ
โอ้โหเลข4มาแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะเลขธูปเนาะ เลขธูปที่ น้องหรือว่าหลานเจ้าอานนท์เนี่ยเป็นคนจับให้นะครับ
ดื่มน้ำลูก
เดี๋ยวให้เจ๊น้องนี่นับ
เดี๋ยวลุง
ครับแล้ว
มานี่ก่อนมาโอ้ลุง
แม่ครูได้ฝันเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ไหมครับแม่ครู
ไม่ได้ฝันเลยลูกฝันแล้วไม่จำนะลูก
อ๋อครับ
ฝันไม่จำเลย
ฝันแล้วไม่จำ
ยายยิ่งจะเรียกเพิ่มทวีคูณขึ้นแก
นะครับ ครับ
ข้าวไม่ได้แล้วแกเหนื่อย
ครับ ก็เลยไม่ค่อยได้นอนใช่ไหมครับแม่ครู
ใช่แกเหนื่อยแกมีแต่เหนื่อยเหนื่อยแกบ่นว่าเหนื่อย
อืมครับ <chuckles>
เดี๋ยวให้ป้าเจน้อง กะนับก่อนได้เท่าไร
เสร็จแล้ว คือแนวทางที่ปล่อยตั้งแต่ต่องวดเนี่ยแม่ครูก็ไม่ได้ฝันเพิ่ม
ไม่ได้ฝันเลยค่ะถูกค่ะ
ครับ
ถูกค่ะก่อน ถูกค่ะ ลุงยาย นั่นยายเรียกนั่น นั่นยายเรียกอันนี้ อานนท์เจนช่อง <laughs> อานนท์เจนช่อง
อืม
เออจ้าจ้า
อ่า
เออ
ตัวไหนลูกตัวไหนนะ ตัวไหนนะ <chuckles> จิกจ้าจิกจ้า
จ้าจ้า
จ้า
เนี่ยเนี่ย
<chuckles>
279
279
ได้หลายเทลูก
ปา
อืม
ด
ไม่ดูไปนิดเดียวเอง
เหมือนหน่อยๆเองเด้แต่ว่าหัน
เนาะลูก
279
ป้านิดเดียวเองเนาะเป็นตาบ่พอถึงเนาะ
279 นะครับปาด 279นะครับท่านผู้ชม
279
ว่าอยู่แอดมินว่าแล้วต้องเป็นเลข3ตัวแน่นอน
ก็ขอบ้านอยู่
นะครับ
ที่แรกว่าสิบ่ฮอดร้อย
279
279นะครับอันนี้น้องอานนท์หรือว่าหลานจับเมื่อกี้สดๆร้อนๆเลย
79คือจิมาบ่อยเทลูก
279 เลขสวยอยู่นะครับแม่ครู
อืม ตั้งสิบ่ฮอดนี่เนาะ
เนาะนิดเดียวเนาะ
เลขสวยมากเลย
ดูไปเหมือนจะไม่ถึง 200นะเนาะลูก
ออกไหม ครับ
ออกว่าลูก
ออกไหมครับออกไหม
ออกไหมลูก
ออกไหม
บอกสิ
อืออืออ๋อ
เออ
นอน
เมื่อกี้ออกอื้ออื้ออยู่เมื่อกี้นี่
เออค่ะ
หืม
ออกไหมครับออกไหม
อย่ายากนะเดี๋ยวจะ
ชี้อยู่มั้ย
คือจั่งบ่ฮอดนี่เดะแต่ว่าได้279
ยากนะ
279 โอ้ยก็มันใบหน่อย
อืม เลขสวยมากเลยโอ้มาแล้วเลขทูบนะครับหนึ่งตัวตัวแรกเป็นเลข4นะครับ ตัวที่สองเหมือนจะเป็นเลข0เลยครับแม่ครู
ฮะ สปีเธอโอ้ย
ถือว่าลูก279
เออ
เออว่าซั่น
เออครับผม
ออกไหมครับ
ถูกไหม ถูกบ่
ออกไหมครับออกไหม
เออ
เอออย่างเดียว
<laughs> เอออย่างเดียว
เอออย่างเดียว
ตื่นจากนอนไม่งอแงเลย
อืม
มาถึงจะกำข้าวสารให้อย่างเดียว
จะเดมากำข้าวสารอย่างเดียวเลย ตรงนี้ตรงนี้ เออจีแอบ
เจ็ด
เออฮะ
อย่าเล่นลูกอย่าเล่น
แล้วก็รอลุ้นเลขธูปเนาะ
นั่งอยู่เฉยๆนั่งตรงนี้
ปกติเวลาหลานพูดนี่ก็คือพูดชัดเป็นตัวเลยใช่ไหมครับแม่ครู
ชัดเป็นตัวค่ะเอามาแบบนี้ก็ชัดนั่นเลย
ที่บอกแปด อ๋อแปดเจ้าแปดเจ้า
เป็ดเจ้าเป็ดเจ้า
อืมครับ
หือ
หึ
อะไรนะ
อืม
หาวนอน
หาวใส่กล่องนี้
อืม
<laughs> ทีแรกมาฮอดนอนดนแล้วบ่คะแม่ก่อนแอดมินสิมาฮอด
อืม
20 นาทีไม่ลูกทำไมคือได้ลูกมากำข้าวสารให้
ค่ะที่แร
ไม่
เออ
กว่าสิบ่ได้ถ่ายเนาะ
งอแงด้วยเนาะ
ครับ
ค่ะ
มาถึงเห็นข้าวสารจะกำเลย
ครับ
ไม่งอแง
ก่อนหน้านั้นทูบตกสองรอบเนาะแม่ครู
ตกสองโลบเนาะ
ครับ โอ้
คือจะว่าจะให้มากำให้ได้อยู่
ครับ
จะไปหายายนี่โอ้ยายไปกินข้าวยายจะเป็นลม ยายต้องวิ่งซื้อกับข้าวนี่
ครับโอ้เลขสวยมากเลยนะครับเลข
ไปกินข้าวเดี๋ยวยายเดี๋ยวค่อยไปหายาย ก๊อกก๊อก
40เลขทูบนะครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดตัวสุดท้ายเป็นเลข5เนี่ย สวยมากเลย ตัวสุดท้ายเป็นเลข5เนาะ40นะครับเดี๋ยวรอลุ้นตัวต่อไป
แล้วก็ bye bye เขา
บ๊ายบาย
bye bye กราบส่งจูบด้วยจูบ
<laughs>
โอ้จูบ
เออ
จูบจูบ
สั่งจบอ่ะ เออ
เย้
ออกตัวไหนเร็วลูกออกตัวไหน ฮะ จะจ้ะ <laughs>
จ้ะ
จุบก่อน
อืม นะ 44
จีจี้บ่
44ใช่ไหมลูก
จีจี้
44
จีจี้เนี่ย
44เฮ้ยเลขทูปมันจะเป็นเลข4
เอา
เอาคันซีซีกระตรงกับร้านเบาเลยเนาะ
จีจี้เนาะ
เออ
จีจี้
4หรือ1
แม่นบ่
เออ
สี่หรือเปล่าลูกยังไง
ถือบ่ลูกถือบ่ถือบ่
ถูกป่ะถูกป่ะตัวไหนตัวไหน
ลูกบอกลูก
ตัวไหนตัวไหน
ถือบ่
จับดูสิตัวไหนลูก
เอาตัวไหนจับจับ ตัวไหน อ้าวโอ้ย 95
โอ้ย 95 95
โอ้เออ
โอ้
เออ
อืมอืมอืม
เออเป็น 495
เอาลมคือมาแบบอุ๊
อืม
โอ้
อืม
เบิ่งนะ
เอาคือลมมา
เอาแท่นบ่กล่องเมื่อกี้นี่ร้านหน่อย495
เนี่ยตอนนั้นยังชี้อยู่เลยเนี่ย
เอาบอกลายสิเอ้ยไหมนะ
อ่ะ
ชี้แน่ชี้แน่
แล้วลูก
เอาชี้ให้ป้าให้ลุงดู
น่ะเห็นบ่
เออ95
95เลขได้โห
นั่น95อีกแล้วนะ
เอา
ถือบ่ลูก
ถือป่ะถือป่ะเออนะชี้แต่95
โอ้ยสิวงกลมตัวนี้ละไว้หนูก็มัก
เอา
เออ
แล้วเนี่ย95
95นะครับท่านผู้ชม
แม่ก็มาคือการงวดเนี่ย
เจ้าอานนท์อุ้ยจี้จี้จริงๆด้วย
95 บ่ได้ออกนานแล้วจี้จี้ โอ้0 4 0 4จี้จี้
เออ จีนั่นเจเจ จีจี้ไหม
จี้จี้
จีจี้ไหมเรา
อืมจี้จี้ขึ้นนะ บ่ 77กับ44เนาะที่แรกนะบัดนี้เลขถูกมา
จีจี้ เออ เออ
0 4 0
404
เออ
4
โอ้ค่ะ
404 โอ้ยเด็กสวยมากเลยนะครับท่าน
แต่ว่าหัน
เลขมาเปลืองงบได้เนาะลูก
ผู้ชม ครับ
ค่ะ
เลขไม่หลายตัว
400444อุ้ยดูว่ะ
สามตัวเนาะ
ไม่เปลืองงบดอก
ครับการก็สารนี่279นี่เลขสวยสวยนะครับท่านผู้ชม
279โอ้ยกำบอกข้าวสารบ่น่าจะถึงเนาะลูกเบิ่ง
โอ้
มันบ่
ครับ
แน่
ถึงนะแต่ว่านับไปนับมา
อืม
มันได้หลายเนาะลูก
ครับ 279
ที่แรกว่า 100ก็บ่ทันฮอดครึ่งหนึ่งอยู่
คุณแมนโอ้ย 279เกือบ300
ครับ เออสวยมากเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะเลขสวยด้วย
279
279 เลขตัวนี้
โอ้ยมากำให้จนได้โอ
เอ้อ
ย
แต่ว่าหันชี้95นะคะท่านผู้ชม
ชี้ให้95เนาะ
เพราะว่าความฝันแม่ลัดดาฝันเห็นงูใหญ่ยามใดนี่ถือว่าแม่นอยู่เด้เลขที่ว่าแม่ลัดดาฝันเห็นงูใหญ่นะ
เออ ใช่
ฟันแล้วก็มาห่อ
คะฝันเห็นพญานาค
ครับฝันว่าเลขเหาะเนาะ นี่นะครับท่านผู้ชม
ไปชี้แต่95
เลขทูบนะครับ
ค่ะ
404นะครับท่านผู้ชมเนาะ
จี้จี้จี้
บ่แน่ความฝันรอบแรกแม่ลัดดาอาจจะเข้าแล้วเนาะ
เออครับผม
ที่ว่าฝันเห็นงูใหญ่นะคะแม่
ก็นั่นแหละลูก
ครับ
อืม
เนาะยังไงก็ขอขอบคุณแม่ครูลักดามากๆนะครับผมขอบคุณ
จ้า
ค่ะ
ลูก
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่
สวัสดีค่ะ
ผมขอบคุณครับ
ะ
อาทุจ้า FC
ทุจ้าแล้ว
จ้าก่อนเร็ว
ก่อนแล้ว ป้าทุจ้าโอกาบอากาบ
ทุจ้า
โอ
โอ้
ครับ
้
กูรู้จักควมแต่โอ
<laughs> เออ
้
<laughs>
ไปใส่ลูก
นะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของแม่ครูลัดดานะครับแนวทางประจำงวดวันที่ 1 เมษายน 2568 นะครับเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ